สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้นะคะนิดก็พามาชมบรรยากาศที่ห้าแยกนะคะ ห้าแยกตลาดนัดน้อยบ้านสรศรีเราเองนะคะ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นนะคะ เย็นเฮฮาอยู่ที่นี่ศูนย์รวมนะคะ นี่ก็มาวางขายตะกร้านะคะ วางขายตะกร้านะคะ ก็จะฝากน้องฝนไว้นะคะ มาวางทุกวันนะคะ แต่ไม่ได้อยู่ขายหรอกค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาวางตะกร้านะคะ เพราะว่านี้จะจำหน่ายเผื่อมีแขกไปไทยมานะคะ ผ่านไปผ่านมาอยากชมสินค้าของกลุ่มแม่บ้านเรานะคะนี่ก็เอามาโชว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์นะคะ ไซส์ M นะคะ ไซส์ M นะคะ ไซส์ M นี่ค่ะ นี่ไซส์ L นะคะ ไม่ว่าค่ะ ก็วางฝากฝนไว้นะคะ ก็จะไปธุระนะคะ วันนี้ฝากแล้วก็จะไปดูข้าวนะคะ ที่เกี่ยวเมื่อวานนี้นะคะ ไปตักข้าวก่อนนะคะ ก็นี่จะเป็นตลาดนัดนะคะ ตลาดเล็กๆนะคะ อยู่บ้านนะห้าแยกนะคะ มีทุกอย่างนะคะใครผ่านไปผ่านมาก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ มีทุกอย่างนะคะ ของหญิงฝนนะคะค่ะ เนี่ย ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะห้าแยกสรศรีเรากับข้าวนะคะ เพียบนะคะ เช้าเย็นนะคะ นี่ก็มาฝากท้องไว้ที่นี่เกือบทุกวันนะคะ <laughs> ฝากของด้วยนะคะ ฝากท้องไว้ด้วยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะห้าแยกเรามีอะไรบ้างนะคะ มาชมกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าของกลุ่มแม่บ้านเรานี่ก็มาวางขายเผื่อมี ค่ะ หรือว่าสนใจนะคะ อยาก FC ท่านไหนอยากซื้อตะกร้านะคะ ใส่เป็นเครื่องสอยดาวบ้านนิดก็ได้นะคะว่านิดเปิดให้ซื้อเลยนะคะ ในราคาที่พิเศษนะคะ ถ้าใครซื้อใส่สอยดาวนี้นิดจะลดให้เป็นราคาพิเศษนะคะ ค่าสานนี้สานฟรีเลยนะคะ ใบละ 400 นะคะ ถ้า FC ซื้อก็จะได้ใบละ 300 นะคะ แล้วก็ใบเล็กนะคะ ใบละ 350 ก็จะเหลือ 250 นะคะ ใครอยากร่วมทำบุญกับนิดก็ได้นะคะ ติดต่อนิดได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0621749325 นะคะ ถ้าใครสนใจอยากร่วมบุญนะคะ ค่ะ ก็ได้นะคะ เครื่องสอยดาวนะคะ หรือว่าอยากอุดหนุนสินค้าของคุณลุงนะคะ คุณลุงก็ได้นะคะ สบู่นะคะฮันนี่โซปหรือว่ากาแฟได้หมดนะคะ มาทำเครื่องสอยดาวนะคะ ถ้าใครสนใจอยากร่วมบุญกับนิดก็เชิญได้นะคะ บุญเรานะคะ บุญเราก็วันที่ 19 ตุลานะคะพศ 2567 ที่จะถึงนี้นะคะ เป็นกฐินสามัคคีนะคะ เราร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ หลายบ้านหลายสาย หลายพี่หลายน้องนะคะ เราไม่มีเจ้าภาพหลักนะคะ ปีนี้เพราะว่าก็เกรงใจนะคะ ถ้าจะไปขอกับ ก็เลยคิดว่าก็ร่วมกันดีกว่านะคะเนาะเพราะว่าค่ะ ร่วมกันได้แค่ไหนก็เอานะคะ เพราะว่าเราก็จะมาสร้างมุงศาลามุงศาลาแต่โรงครัวนะคะ จุดประสงค์ที่เราจะสร้างคือมุงศาลาจากโรงครัวมาศาลาใหญ่นะคะ ค่ะงบประมาณก็ คาดว่าอาจจะเกือบแสนนะคะ ผู้ใหญ่ว่านะคะ เพราะว่าค่าช่างด้วยนะคะ ช่างว่าถ้าเรา แต่ว่ามันก็ต้องได้จ้างนะคะเนาะถ้าจะวานทุกอย่างมันก็ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าบ้านผู้ยากไร้ก็วานไปแล้วนะคะ ค่ะ เพราะว่าบ้านผู้ยากไร้นะคะอันนี้ก็ชาวบ้านเราก็วานไปแล้วก็เกรงใจช่างนะคะ มุงศาลาอาจจะใช้งบประมาณ6-7 หมื่นประมาณโดยประมาณนะคะ นี่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน อันนี้นิดก็คาดเดานะคะ คาดเดาเอานะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็เราก็ตั้งต้นนะคะ ตั้งต้นเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ผู้ใหญ่ก่อน ผู้ใหญ่จะไปบ้านไหนคะ
อ๋อ จะไปบ้านนาเต่ากับบ้านหนองแอกครับ
หนองแอกอ๋อสองบ้านเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่
ค่ะ
จะมีสองบ้าน
บอกบุญหน่อยผู้ใหญ่บอกบุญบ้านเราหน่อย
อ๋อ บุญกฐินบ้านเราวันที่ 19 ตุลานะครับ FC ใครอยากร่วมบุญก็ติดต่อผ่านพินิตยาได้นะครับ วันงานจะมีกิจกรรมสอยดาวด้วยนะครับ วันงาน
20บาทเด้อ
แล้วก็ มีหมอลำซิ่งตอนกลางวันนะครับ
จุดประสงค์
ในส่วนของบุญกฐินเราจะหารายได้นะครับ ต่อเติมหลังคานะครับ จากโรงครัวมายังศาลาของเรานะครับ
ค่ะ
งบประมาณในครั้งนี้ก็น่าจะประมาณ
ไม่อย่างอันนี้นะ
ใช้เยอะเหมือนกันนะครับประมาณ 7-8 หมื่นประมาณนี้เนาะพี่นิดเนาะที่งบประมาณที่เราต้องใช้ในการ
พี่ก็ว่างั้นเนาะ ค่ะ
ต่อเติมมุงหลังคานะครับเนื่องจากหน้าฝนแล้ว เวลานี่การเดินทางยกไอ้กับข้าวสำหรับกับข้าวครับมันเปียกฝนนะครับก็เลยอยากจะทำให้แล้วเสร็จนะครับ
ค่ะ
ที่ถ้าอยากร่วมบุญนะครับ ติดต่อผ่านพินิตยาได้นะครับฝากพินิจด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่นี่ก็จะโพสต์ในชุมชนอยู่นะคะ ให้เสร็จไปฎีกาก่อนนะคะ แล้วก็นี้จะโพสต์ในชุมชนนะคะ แล้วก็มีบัญชีทองทางวัดนะคะ ถ้าใครอยากร่วมก็ค่ะ เดี๋ยวนี้จะโพสต์ในชุมชนแล้วก็ไลฟ์สดบ่อยๆนะคะ เพราะว่านี้ก็หายดีแล้วนะคะเพิ่งไม่สบายนะคะ นี่ก็เพิ่งค่อยยังชั่วนะคะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็รักษาตัวอยู่พักนึงนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้ชมบรรยากาศนะคะ ชมบรรยากาศรอบห้าแยกนะคะ แต่ละวันนะคะ ก็เราก็มีกิจกรรมที่นี่นะคะ ของห้าแยก ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมของสินค้านะคะ สินค้าของสรศรีเรานะคะ ไม่ว่าใครจะมีอะไรนะคะ ก็มาฝากขายที่นี่นะคะ เป็นสินค้า ส่วนตะกร้านี้ก็เป็นของกลุ่มแม่บ้านนะคะ มันเป็นของกลุ่มแม่บ้าน แล้วก็บางคนก็ค่ะ มีสินค้าก็มาฝากขายได้ ไม่ว่าจะเป็นถั่วลิสงนะคะ ของคุณประพิษแล้วก็ค่ะนี่ก็พามาชมนะคะห้าแยกนี้นะคะ เรามีสินค้าอะไรเราก็มานำเสนอหรือว่ามาวางขายก็ได้ค่ะ แถวนี้เพราะว่ามันจะเป็นศูนย์รวมนะคะ นี่ก็มีอะไรก็มาฝากขายนะคะค่ะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมนะคะ ตลาดเรานะคะ เล็กๆน้อยๆ เรามีสินค้าอะไรก็เราก็มาฝากกันค่ะ แล้วก็ช่วยกันอุดหนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับข้าวหรือว่าเนี่ยเป็นฟักทองเป็นถั่วนะคะ ถั่วนี่ของคุณแม่ป้าหวีนะคะ ถั่วค่ะ คุณแม่ป้าหวีปลูกนะคะ ก็จะเอามาส่งที่นี่นะคะ เราก็ช่วยกันอุดหนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแตงกวานะคะ แตงกวาก็บ้านนี้ปลูกนะคะ แม่ค้าค่ะ แม่ค้าก็น้องก็รับมานะคะ ของบ้านเราเองนะคะ ไม่ได้ไปรับที่ตลาดนะคะ แตงนะคะ ก็ค่ะ บ้านนี้ปลูกเองนะคะ ของคุณน้านะคะ แยกเรานะคะ ก็ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ห้าแยกนี้ก็ถ่ายให้ชมบรรยากาศนะคะ ค่ะ แต่ละวันนี้ก็มาวางนะคะ วางสินค้าไว้ตรงนี้ มีธุระนี่ก็ฝากน้องนะคะ ฝากน้องฝนนะคะ แล้วก็ฝากคุณป้านะคะ เพราะว่าคุณป้าขายของอยู่ที่ศูนย์สาธิตนะคะ ค่ะ นี่ก็จะฝากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมนะคะ นี่ก็ฝากคุณป้าไว้ตรงนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะ มาวางตะกร้าไว้นะก็จะไปค่ะ ก็จะไปทำธุระนะคะ นี่ก็จะไปตากข้าวนะคะ ค่ะ ก็จะฝากสินค้าไว้กับหญิงฝนนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ 0621749325 นะคะ หรือใครอยากร่วมทำบุญนะคะ ทำบุญทำสอยดาวกับนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ อ๋อ นี่ยังไม่ได้วางเลยเนาะ สินค้าของคุณลุงเดี๋ยวนะคะ กาแฟหมดนะคะ นี่ก็ว่าจะเข้าไปค่ะ เข้าไปหาคุณป้าอยู่นะคะ กาแฟที่นี่มาวางนะคะ ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่ากาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ ของคุณป้านะคะ ก็นี่ก็มาวางขาย 10 กล่องก็นานอยู่นะคะ ก็ขายหมดแล้ว แต่ว่าก็พอได้ขายนะคะเนาะ ค่ะ ก็กาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ นี่ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากสินค้าของกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นโครงนะคะ ที่นี่รับมานะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นโครงแบบนี้นะคะ ค่ะ เนี่ย โครงแบบนี้ค่ะ แล้วก็เรามาสานนะคะ แม่บ้านสาน แม่บ้านก็จะมีรายได้ในการสานนะคะ สานแต่ละใบแต่ละใบ ถ้าลูกค้าสั่งลายไหนเราก็สานนะคะ กลุ่มแม่บ้านก็จะมีรายได้ตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็นี่ก็ขอฝากตะกร้านะคะ ของกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะ ค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามนะคะ นิดได้นะคะ ค่ะ หรือว่าจะร่วมทำบุญสอยดาวนะคะ กับนิดก็ได้นะคะ อยากซื้อตะกร้านะคะ ใส่สอยดาวก็ได้นะคะ ในราคาพิเศษนะคะ นิดลดให้ราคาพิเศษ ค่าสานนี่ไม่คิดนะคะ สานฟรีนะคะ ถ้าใครอยากร่วมทำบุญนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอ สวัสดีค่ะ